จะลุกไปไหนจ๊ะ จะไปแล้วเหรอ คุณพ่อ เดี๋ยวเอาไปให้ เดี๋ยวยกไปให้ จะไปแล้วเหรอ จะลุกไปแล้วเหรอ จะลุกไปแล้วเหรอ คุณพ่อ คุณพ่อจะลุกไปแล้วเหรอ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พ่อดื่มนมกับกล้วยค่ะ
นี่ไว้อะไม่ต้องเอาไปออก
<laughs> วางไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม รู้สึกเป็นถุงมันจะเล็กนะ ก็ชีใหญ่ชี ที่เป็นลูก กันมันมี แบบเป็น ไม่มีไส้ก็มีไม่ใช่ เป็นบางวัน
ขนมปี๊บอะเหรอ
อืม ก่อนนะซื้อบ้านปลูกไข่มากิน มันมันก็จะออก
บ้านโกไข่เดี๋ยวนี้ไอ้นี่ละมั้ง
ไม่ขาย
ขายแต่ว่าเขาไอ้นี่ไง แบบ
มันมีเป็นเปี๊ยบเป็นเปี๊ยบจะซื้อมา
เฮ้มันก็เห็นมีหลายอย่าง ขายหลายอย่าง เอาแปดนาที แปดนาที พ่อล้างหน้ายังอะ ล้างแล้วเหรอ
อืม ทีนี้วันเสาร์
อืม อืม
เดี๋ยวตกอ่ะ เดี๋ยวตกมันไม่เอาออกกัน
ว้าว คนหล่อคนหล่อเฮ้เฮ้เฮ้คนหล่อเฮ้คนหล่อได้หล่อนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมันเก็บแก้ว เก็บแก้วให้ ถุงคอนเสิร์ต
อืม
ว้าว
อืม
พี่จิ๋มมาเก็บของ
ใช่
พี่จิ๋ม
เก็บขยะให้ตา
ทำไม
เปลี่ยนถุงขยะให้ตา
พ่อจะลุกแล้วเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะจบคลิปแล้วจะจบคลิปแล้วเออเอออีอีอีนี่แรกคนหล่อใกล้ๆเลยเอ๊ะเด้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 ลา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 ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาชม <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆค่ะพ่อจ้า พ่อจ้าโอเคเงยหน้าเงยหน้านี่เอ๊ะหล่อตาโตโต สวัสดีค่ะ